เอ้ามันเผ็ดวะ เอ้าทำยังไงล่ะ อาจารย์ไอ้ไม่อยู่ไง เราอยู่ที่สิงห์มิวสิกช่วงดึกวันนี้นะครับผม มานี่มานี่ อ่ะ เห็นพระอาจารย์ไหม หันไปบนถนน ที่ที่เราเคยไปด้วยกัน คนดูทุกคนดู อย่างร้อนนะ ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่อยู่ในนี้ นี่คือพระคัมภีร์ของผมเอง นี่คือร้านน้ำเจพรในตำนาน เพิ่งซ้อมเพลงเสร็จนี่พระคัมภีร์ของผม แล้วรถผมมีแต่ขี้โคลน พรุ่งนี้อาจจะได้เอารถคันเล็กไป แต่ผมกำลังจะเดินทางกลับ เดี๋ยวทุกคน นั่งอยู่เบาะข้างผมแล้วกัน ทุกคนมองเห็นทางไหม ขอบคุณครับ คน ได้กิว จ้าเอ๋ ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไปเปิดประตูบ้านก่อนนะครับ ทุกคนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเปิดประตูบ้านก่อนนะครับ นี่เราถึงบ้านเราแล้วทุกคน เดี๋ยวปิดประตูบ้านก่อน โอ้ย แป๊บนึงนะครับ ทุกคน อ้าวแล้วที่ป๊อปเขียวเราไม่อยู่แล้วครับทุกคน ไส้น้อยมันขโมยไป มันให้ผมเดินกลับ บ้านนะครับวันนั้นไส้น้อย แล้วมันก็ขี่รถผมกลับบ้านไอ้ไส้น้อย มันร้ายกาจจริงๆเลย สำหรับใครที่ ซื้อที่ดักแมลงวันมาไม่ต้องใช้แล้วนะครับผมเอาแมลงวันออกไปแล้ว ชั่วโมงนี้ผมก็ได้ยินพลังงานบางอย่าง นะครับ ที่ อยู่ในรอบตัวนี้นะ เพราะว่า น่ากลัวมากนะครับ นี่ครับโบไฟที่เจ๋ง เยอะมากแล้วดีกว่า โอ้โห นี่ก็ห้องเราเองนะ โอ้ย sorry sorry เปิดไฟฟ้าก่อน Oh my god ผมพบเจอพลังงานบางอย่างที่อยู่นี่ 2,000 คนยังลงจากรถไม่หมด ทุกคนอยู่บนรถก่อนนะครับ หันไปมองข้างๆมาไลฟ์ให้หายคิดถึงเฉยๆครับ เพราะว่าที่จริงตั้งใจว่าจะเรียนเสร็จก่อนเที่ยงคืน หันไปมองข้างๆ ที่ โอ้ขอบคุณค่ะเบลด้วยครับผม เตียงใหญ่พอไหม นอนสัก 3,000 คนไม่ได้นะเตียงจะหัก โอเคไหม อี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 เปิดเพลงก่อน พี่ไม่มีเลย พี่สองมี นอนพื้นก็ไม่ได้นอนนอกบ้านได้ไหมล่ะ จิ๋วไม่น่ารักเลย
ในวันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยาน
ไม่มีว่า
ไม่มีแหวนไม่มีทอง
ไม่มีทอง มีแค่ฉัน
มีแค่ฉัน
และก็เธอ
และก็เธอ
สมรสกันในคืนที่
สมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่
ไม่ให้นอน
ขยะที่มันลากกระป๋องมีแมลงกำลังเลี้ยงฉลอง
หยาดน้ำค้างที่มันตกลงมา ไม่ต้องกลัวฉันจะคอยบัง อย่าไปกลัวอะไรเลยนะ ฉันจะอยู่กับเธอจนวันสุดท้ายฉันรัก
มันติวเพราะเราไม่อาบน้ำหรือเปล่า เอาฟิลเตอร์ใหม่ก่อน
เธอจะมีแค่เราและเสียงเพลงอาจไม่มีบ้านหรูแต่มีพี่อู๋เข้าใจแค่ถ้าไปดื้อที่ไหนพี่จะคอยตามไปดูแลรักของเราไม่เหมือนใครและพี่จะดูแลจน
หน้าเราก็ไม่ โอเค
เธอก็คือเจ้าสาวฉัน
วันตาย
ฉันก็คือเจ้าบ่าว
ก็คือเจ้าบ่าว
คนง่ายๆคือดาวบาทหลวงก็คือพระจันทร์
คนง่ายๆคือดาวบาทหลวงก็คือพระจันทร์ บอกรักกันอยู่อย่างนั้นหวังเอาไว้สักวันว่าเธอกับฉัน
จะได้เคียงคู่กันตลอดไป
ในวันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยานไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็
ไม่ให้นอน FC ดื้อเหรอ
ท่ามกลางดวงดาวที่พร่างพรายจะอยู่ดูแลเธอไม่ให้มีใครมาย่างกายเธอคือสิ่งเดียวที่มัน
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน ว่าเธอดี
บอกรักเธอจะไม่พูดให้มากความ
แต่เธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่น
สมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่บรรยากาศ
จะเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกว่านั้นได้ไหม ไม่บอกหรอกว่าดื้อไม่ดื้อ แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างนี้ สวัสดีเพื่อนเติ่งครับ ไอ้บาไอ้บีไอ้โบไอ้เบ แฟนที่ดีคือแฟนต้า อ่านของหนูแหมเจนนี่นอนได้แล้วนะครับเจนนี่ ไอตัวนี้เนี่ยดื้อจริง ไอตัวนี้เนี่ยมันดื้อจริง อ๋อเสียงไก่ขันแล้วเหรอ มัน เจนนี่ พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอมาว่าสีทรงสีสาวอะไร เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ แสดงว่า เดี๋ยวเจนนี่เดี๋ยวเจอ ไม่ใช้ไม่เจนนี่ใช้สิ่งละครละ รีวิวไปเที่ยวหน่อยสนุกมากครับ ขับรถทางไกลครั้งแรกของบักอยากแล้วกัน ขับอ้อมไปอ้อมไปเข้าภูเวียงแล้วก็เข้าบนรัฐครับไปดูพื้นที่ ที่เราจะจัด เขาเรียกว่าเป็นนี่เทศกาลดนตรีของพวกเราแล้วกันครับของสิงห์มิวสิก เป็นที่ที่ติดภูเขาเลยบรรยากาศดีมากๆแล้วบักยักษ์ก็เข้าไปลุยด้วย แล้วก็ได้ไปที่ ร้านกาแฟด้วยนะครับ ขาได้มากี่แผลไม่รู้ดิ แต่มันคันๆเฉยๆแล้วก็ไปเรียนมานะครับซ้อมเพลงคอนเสิร์ตซิงเรคคอร์ดในวันที่17นี้นะครับแล้วก็วันที่5เขามาบีบบทแล้วนุกธนดลมาบีบบทแล้วนะครับเจอกันแน่นอนกับซิงมิวสิกนะครับมาดูกันว่า story เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ฝากอุดหนุนบัตรไลฟ์สดวันที่5ด้วยนะครับของซิงมิวสิกแล้วพรุ่งนี้หรือวันนี้นั่นเองครับวัคซีนใจ พบเจอกันแน่นอนครับกับปายปายโอริโอนุกธนดล เจนนี่สันนิบาต น้องโอมหอชนะเต้ตระกูลตอคะแนนนัจนันแล้วก็ ใครนะอีก2คนเจนนี่ใครนะอีก2คน ทุกคนเมารถ ทุกคนไม่ได้เมาเขามัวแต่เล่นโทรศัพท์เขาไม่สนใจทางไงไหมถ้าเราก้มลงไปแล้วคราวนี้เราเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ มันจะทำให้ เราเมารถ ซื้อแล้วเราในกลุ่มขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันนะ อ๋อปะแก้วก็ไปเหรอแก้วป้าพีคออมแอม ออมแอมไปไหมไป พี่เบสพี่สายแนนโอ้ คอนวันที่5ไปรอในกลุ่มแล้วแล้วเจอกันนะครับมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลย ช่วยเหยียบเบรกจนวิน ไม่มีวินนะ มีแต่คนขับรถ โอมไม่มาเจนนี่มา โอมไม่มาเจนนี่มาแทนเขาเป็นตัวแทนของกันและกันเหรอ ไม่ฉีดมันเจ็บนะฉีดสิวะ ไม่มีน้องข้างหลังหรอกเจนนี่ สันนี่โบก ไม่น่ารักเลย น่ารักจังว่าจูบด้วยอะไรไม่มีหรอกเจนนี่ นี่ไงพี่นี่แหละว่าจุกเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เปิดประตูรถอะไรนะ <laughs> นั่งอยู่ในรถนั่นแหละ เปิดยังไม่ได้เปิดรับขึ้นไปเลยไม่ใช่ยังไม่มาจากออฟฟิศเหรอ ไม่มี อะไรไม่มีอะไร เธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกันกว่านั้นได้ไหม เราไปนอนกันดีกว่าน้องทุกคน 3,100 ทำไมไม่นอนตี 2:30แล้ว ทุกคนทำอะไรไม่นอนครับ ใบอย่าลืมใช้ครีม BK ได้ ชอบมาดึกๆเล่นเป็นเพื่อนพี่ปายก้อนคำแน่ๆเลย พอจะถามมาหมดเลย เขามาดูความน่ารักของหนู เจนนี่สันนิบาต พี่ปายไม่นอนกำลังจะนอนแล้วครับ กลัวตกรถ ทุกคนไปนอนแล้วนะคะผมไปนอนแล้วพรุ่งนี้เจอวันนี้แหละเจอกันสำหรับวัคซีนใจนะครับหลายๆคู่เลยนะครับมาดูกันว่าจะสนุกจะมันแค่ไหนนะครับก็ฝากไปรอในกลุ่มแล้วนะครับแล้วก็วันที่5เป็นคอนเสิร์ตของ Sing Music นะก็ฝากซื้อบัตรจองตั๋วได้แล้วนะครับ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์